ถุงเท้าเกาหลีข้อสั้นถุงเท้าแฟชั่น 1 เซตมี 5 คู่ราคา flash sale มาแล้วจ้า ใครที่มาชมไลฟ์นี้แล้วทุกคนจ๋าอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะ ใครที่มาชมไลฟ์นี้แล้วอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหน เพราะว่าวันนี้มาจัด flash sale ให้ราคาจุกๆไปเลย วันนี้มาจัด flash sale ให้ราคาจุกๆไปเลยค่ะสำหรับถุงเท้าเกาหลีข้อสั้น ถุงเท้าแฟชั่น 1 เซตมี 5 คู่ เราไปซื้อข้างนอกตามตลาดนัดข้างนอกค่ะ 5 คู่แบบนี้นะลายน่ารักแบบนี้นะ บอกเลยว่าราคา 299 399 แน่นอนค่ะ แต่วันนี้มาให้ราคาพิเศษค่ะทุกคนจ๋าราคาลดวันนี้นะ เฉพาะในไลฟ์นะ ถ้าเกิดลงไลฟ์แล้วจะได้ราคา 199 นะจ๊ะเนาะฟังให้ดีค่ะทุกคนจ๋าแล้วรีบกดนะ กดให้ทันกดให้ไวนะคะ ทุกคนจ๋าราคาปกติ 199 ไม่ขายค่ะ วันนี้ให้ราคา flash sale ไปเลย 39 บาทเท่านั้นจ้า มีหลายลาย มีหลายสีให้เลือกด้วยนะคะ สไตล์เกาหลี เกาหลีเกาใจน่าลายน่ารักด้วยค่ะจะบอกว่าตัวนี้นะคะใส่แล้วสบายมากๆเลยนะ ใส่ไปเที่ยวใส่อยู่บ้านก็ได้ค่ะเนาะนะคะ ตัวนี้นะคะระบายอากาศได้ดีมากๆค่ะ ไม่ร้อนไม่อับชื้น ไม่ส่งกลิ่นเหม็นเท้าของเราด้วยนะจ๊ะเนาะนะคะ ยืดหยุ่นตามเท้าคนใส่ด้วยค่ะ ขนาด free size 35-40 นะ ใน 1 แพ็คมี 5 คู่ ใน 1 แพ็คหรือว่า 1 เซตเนี่ยมี 5 คู่ ถ้าเกิดเราไปซื้อข้างนอกนะคะ ราคา 299 399 แน่นอนค่ะเนาะนะคะ แล้วก็วันนี้มาให้ราคา flash sale ด้วยค่ะ เพราะว่าลายน่ารักมากๆทุกคนจ๋า ลายน่ารักมากๆ สไตล์เกาหลีเกาใจไปเลยนะคะเนาะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ ยืดหยุ่นตามเท้าคนใส่ใช่ไหมคะ เนื้อผ้านุ่มด้วย เนื้อผ้านุ่มบางเบาไม่รู้สึกอึดอัดขณะสวมใส่ด้วยค่ะ มีความยืดหยุ่นสวมใส่สบายนะคะเนาะกระชับมากๆค่ะ ไม่ยืดด้วยนะ ไม่ยืดไม่ย้วยจ้ะนะคะใน1แพ็คมี 5 คู่ ใส่เวลาไหนก็ได้ค่ะเนาะไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่ภายในชีวิตประจำวันของเรานะคะ หรือว่าการออกกำลังกายก็ได้ค่ะ เนื้อผ้ามีความยืดหยุ่นดีนะ ระบายอากาศได้ดีมากๆค่ะ ขณะสวมใส่จึงรู้สึกว่าสบายเท้านะคะ เป็นการถนอมเท้าเราด้วยนะ สำหรับใครอยากได้ราคาประหยัดทุกคนจ๋าราคา flash sale วันนี้รีบกดรีบจิ้มเลยนะ ขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะ แล้วก็อุ้ยมีบางคนนะสั่งไปแบบว่า 2-3 เซตเลยนะ ขอบพระคุณมากๆค่ะทุกคนจ๋าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องนะคะเนาะเพื่อจะไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางช่องไปนะคะเนาะแล้วก็ใครที่สะดวกจะจ่ายเงินปลายทางหรือว่าเก็บเงินปลายทางก็มีให้นะคะ หรือว่าจะโอนก็มีให้เช่นเดียวกันนะจ๊ะเนาะนะคะ ตัวนี้ค่ะใน1แพ็คมี 5 คู่สำหรับถุงเท้านะคะ ถุงเท้าเกาหลีข้อสั้น ถุงเท้าแฟชั่นน่ารักแบบนี้เนาะนะคะ มีหลายลายแล้วก็มีหลายสีให้เลือกด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าถ้าเกิดลายเกาหลีแบบนี้หรือว่าลายน่ารักแบบนี้นะ ไปซื้อข้างนอกแน่นอนค่ะ ราคา 299 399 แน่นอนค่ะเนาะแต่วันนี้มาจัดโปรให้นะ flash sale ค่ะทุกคนจ๋าอย่าเลื่อนผ่านอย่ากดหนีไปไหนอย่าปัดหนีไปไหนค่ะเข้ามาชมก่อนนะจ๊ะเนาะนะคะ ราคาโดนใจราคาหลักสิบค่ะ ราคาหลักสิบนะคะ ปกติราคา 199 แต่วันนี้ให้ราคาพิเศษนะ เฉพาะในไลฟ์นี้นะ ถ้าเกิดไปสั่งนอกไลฟ์นะคะ หรือว่าพี่ตาลงไลฟ์ไปแล้วจะได้ราคา 999 ทันทีนะ แต่วันนี้ลดให้ค่ะ flash sale นะทุกคนจ๋านะคะ มีเวลาไม่กี่ชั่วโมงนี้นะคะ หรือว่าไม่กี่นาทีเนี่ยไม่กี่นาทีนี้นะคะ ราคา flash sale ให้ค่ะ 39 บาทค่ะทุกคนจ๋า 39 บาทเท่านั้นใครได้ไปถือว่าคุ้มมากค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องอย่าลืมกดนะคะรัวหัวใจนะคะ กดแชร์ไปได้เลยนะ หรือว่าใครที่สั่งแล้วขอบพระคุณมากๆเลยจ้า ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ ทุกคนจ๋านะคะ อย่าลืมนะ ใครอยากได้ถุงเท้าไปไว้นะคะเนาะอากาศเขาเรียกว่าอากาศนะคะ แบบฝนตกแบบนี้นะเอาไปไว้ตุนได้ตุนเลยค่ะ เวลาเราซักถุงเท้าเราไม่แห้งทุกคนจ๋าฝนนะคะ มันอับชื้นนะคะเนาะเอานี้ไปตุนได้เลยค่ะในราคาหลักสิบ39 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ละลายแต่ละไซส์แต่ละลายแต่ละสีนะคะ ทุกคนจ๋าไม่เหมือนกันนะ เริ่มต้นราคา 39 บาท ราคาหลักสิบเท่านั้นค่ะ ราคาหลักสิบเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดเราไปซื้อข้างนอกราคา 299 399 แน่นอนค่ะ แต่วันนี้ให้ราคา flash sale นะ 39 บาทได้เลยจ้า ใครที่เข้ามาใหม่ฟังไม่ทันเดี๋ยวพี่ตาพูดให้อีกรอบหนึ่งนะคะ